ขอขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่ถวายปัจจัยร่วมบุญ ในการศึกษาของสามเณรทุกรูปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยครับ
ขอขอบคุณสำหรับค่า เดินทางค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าภัตตาหารและ ปานะ ค่ายารักษาโรค
สามเณรดีใจมากครับ ที่ญาติโยมร่วมบุญสนับสนุนการศึกษาทำให้สามเณรมีกำลังใจในการเรียนยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
กองทุนนี้สำคัญมากๆครับ ทำให้สามเณร ปลอดกังวลในการใช้ชีวิตในแต่ละวันครับ
ผมจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดีที่สุด สมกับที่ญาติโยมถวายปัจจัยมาร่วมบุญครับ
ขอให้ญาติโยมสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ได้เกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายภายในโดยง่าย ทุกท่านเทอญ
ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติ ยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้ หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณร ศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันรับบวชทันใด
เป็นสามเณร หล่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร